สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับก็กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนำสาระความรู้ดีๆนะครับเกี่ยวกับงานประปามาให้เพื่อนๆรับชมนะครับ สำหรับวันนี้นะครับช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับก็ได้นำอุปกรณ์ประปานะครับมาให้เพื่อนๆชมนะครับ นั่นก็คือเจ้า มิเตอร์วัดน้ำนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับที่เพื่อนๆจะรับชมนะครับว่ามิเตอร์วัดน้ำที่เอามาให้เพื่อนๆชมในวันนี้เป็นอย่างไรนะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับหรือถ้าจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก็กดสั่นกระดิ่งไว้นะครับ หรือถ้าเป็นกำลังใจก็กดติดตามที่มุมจอด้านล่างได้เลยนะครับเผื่อถ้ามีคลิปใหม่ๆที่ช่างประปาฉบับบ้านๆลงนะครับก็จะได้นำมาให้เพื่อนๆชมเป็นคนแรกๆเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับนำเจ้าสองตัวนี้นะครับเป็นมิเตอร์วัดน้ำนะครับขนาดสี่หุ่นนะครับมาวางให้เพื่อนๆรับชมเลยนะครับ ซึ่งช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับก็เคยรีวิวให้เพื่อนๆชมไปแล้วนะครับเป็นเจ้าซันว่านะครับ ขนาดสี่หุ่นเหมือนกันนะครับแล้วก็ได้แกะด้านในนะครับให้เพื่อนๆชมในคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่า มันมีปัญหาอะไรนะครับทำไมมันถึงไม่หมุนและส่วนประกอบด้านในมันมีอะไรนะครับสำหรับวันนี้นะครับช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับก็ได้มิเตอร์มาใหม่นะครับ ก็ไม่ใช่มิเตอร์ใหม่แล้วครับแต่เป็นมิเตอร์ที่ผ่านการใช้งานแล้วนะครับซึ่ง ถูกยกเลิกนะครับจากผู้ใช้น้ำนะครับซึ่งเห็นว่ามันเก่าแล้วนะครับก็เลยซื้อเจ้าตัวใหม่มาเปลี่ยนนะครับ ตัวนี้ช่างประปาฉบับบ้านๆก็เลยนำมาให้เพื่อนๆชมนะครับ นี่นะครับวางอยู่สองตัวนี้นะครับเป็นยี่ห้อ DUSS นะครับเพื่อนๆอาจจะไม่ค่อยคุ้นหูนะครับแต่ว่ายี่ห้อ DUSS นี่มีมานานแล้วนะครับแล้วก็เป็นมิเตอร์วัดน้ำที่ทนนะครับแล้วก็ราคาไม่แพงนะครับ ราคาพอๆกับเจ้าซันว่านะครับตัวหนึ่งประมาณสองร้อยกว่าบาทถึงสามร้อยกว่าบาทนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราเอามาให้ชมสองเวอร์ชันนะครับเป็น DUSS ขนาดสี่หุ่นนะครับนี่นะครับเพื่อนๆจะเห็นนะครับ เวอร์ชันแรกนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวหมุนนะครับ สเกลหมุนนะครับก็คือเวลาเราเปิดน้ำแล้วตัวสเกลตัวนี้จะหมุนนะครับแล้วก็เลขจะไล่เรียงนะครับ จะจากด้านขวาไปด้านซ้ายนะครับแต่เวลาเราอ่านหน่วยนะครับเราอ่านแค่สี่ตัวสีดำนี้นะครับตัวนี้เป็นตัวหน่วยย่อยนะครับถ้าเก็บถ้าเปรียบเทียบกับเจ้ามิเตอร์ซันว่าก็คือตัวย่อยตัวเล็กๆที่อยู่ด้านข้างนี้นะครับที่เป็นตัวหมุนๆนะครับ อันนี้นะครับส่วนอีกตัวนึงนะครับก็เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับของเจ้า DUSS นะครับก็เหมือนกันเลยนะครับ แต่ว่าจะแตกต่างก็คงจะเพิ่มเกตัวนี้มาให้ตัวหนึ่งนะครับจะหมุนนะครับ เปรียบเสมือนกับเรามีตัวสีดำสี่ตัวนะครับแล้วก็มีตัวสีแดงสี่ตัวเหมือนกันนะครับก็ตัวนี้ก็จะแทนตัวที่สี่นะครับ นี่นะครับก็จะหมุนแล้วนะครับพอเราเปิดตัวนี้หมุนครับตัวนี้ก็จะหมุน แล้วก็จะไล่เรียงจากขวาไปซ้ายตัวนี้ก็จะอ่าน หน่วยสีดำเหมือนกันนะครับตัวแดงนี่เราจะไม่อ่านนะครับ ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับเอามาให้เพื่อนชมนะครับก็ นี่นะครับเป็นตัว body นะครับตัว body นี้ จะเป็นพลาสติก เอ บี เอส นะครับ ค่อนข้างแข็งเลยนะครับแต่ตัวฝานี่นะครับจะทำมาจากทองเหลืองนะครับ ด้านหน้าจอนี่นะครับจะทำเป็นจากแผ่นพลาสติกนะครับ นี่นะครับ หน้าจอนี้นะครับจะใสตลอดอายุการใช้งานเลยนะครับแล้วก็ หน้าจอนะครับก็จะมีฝาปิดอยู่นะครับ ก็จะปิดในลักษณะ นี่นะครับ ปิดในลักษณะนี้นะครับ ก็จะปิดอยู่นะครับนี่นะครับแต่ตัวนี้ฝามันหลุดไปแล้วนะครับผ่านการใช้งานมานานนะครับฝาก็เลยหลุดนะครับ เพื่อนๆก็คงจะเห็นว่าเอ๊ะแล้วช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับเอามิเตอร์ขนาดสี่หุ่น ยี่ห้อ DUSS มาให้เพื่อนๆชมทำไมนะครับก็อยากจะให้เพื่อนๆชมหลักการทำงานนะครับของมิเตอร์ นะครับว่ามันต่างจากมิเตอร์ซันว่านะครับที่เราเห็นนะครับ ที่เราเคยรื้อให้เพื่อนๆดูอย่างไรนะครับมิเตอร์ตัวนี้นะครับเป็นมิเตอร์ราคาที่ใกล้เคียงกับเจ้าซันว่าเลยนะครับแต่คุณสมบัติของมันนะครับ จัดได้ว่าดีเลยนะครับ เดี๋ยวจะดียังไงนะครับเดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับจะรื้อให้เพื่อนๆชมเลยนะครับ ว่า ชิ้นส่วนประกอบภายในนะครับของเจ้ามิเตอร์วัดน้ำ DUSS นี่นะครับมี DUSS D U S S นี่นะครับข้างในมันประกอบด้วยอะไรครับ และมันดียังไงช่างประปาฉบับบ้านๆถึงนำมาให้เพื่อนๆชมนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มรื้อกันเลยครับ เอาละครับเพื่อนๆเดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับจะทำการรื้อเจ้า มิเตอร์วัดน้ำนะครับ DUSS ตัวนี้นะครับอันนี้เราจะเอาเวอร์ชันนี้นะครับเพราะว่ามันมีสเกลบอกตัวนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะดูนะครับว่าส่วนประกอบด้านในมันประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกนะครับเดี๋ยวเราจะถอดฝาตัวนี้ออกก่อนนะครับ ช่างประปาฉบับบ้านๆก็ได้คลายไว้แล้วนะครับ นี่นะครับ สิ่งแรกที่เราเจอนะครับก็นี่นะครับที่บอกว่าเป็นฝาทองเหลืองนะครับเป็นทองเหลืองจริงๆครับ ฝาทองเหลืองนะครับ ชิ้นแรกนะครับส่วนชิ้นที่สองนะครับก็จะเป็นแผ่นพลาสติกแข็งนะครับ ไว้สำหรับรองอยู่ใต้ฝานี้นะครับ นี่นะครับพลาสติกแข็งนะครับเจ้าตัวซันว่าก็มีนะครับแต่ว่าจะบางกว่านี้นะครับ แล้วก็ ต่อไปนะครับก็จะเป็นหน้าจอครับ นี่นะครับเป็นหน้าจอพลาสติกนะครับค่อนข้างหนาเลยนะครับนี่ครับ ชิ้นที่สามแล้วนะครับ แล้วก็ชิ้นส่วนต่อไปนะครับก็จะมี O-ring นะครับนี่นะครับ O-ring หนึ่งวงนะครับ แล้วก็ นี่นะครับ จะเป็นขอบหน้าจอนะครับตัวนี้จะเป็นร่องอยู่นะครับจะใส่เข้าไปตรงบริเวณร่องด้านนี้นะครับก็จะมีเป็นร่องอยู่เลยนะครับ นี่นะครับชิ้นส่วนค่อนข้างเยอะนะครับมิเตอร์วัดน้ำรุ่นนี้ อันนี้เป็นหน้าจอนะครับเดี๋ยวเราจะคว่ำออกนี่นะครับออกมาแล้วนะครับหน้าจอ นี่นะครับ อันนี้เป็นหน้าจอนะครับก็ สามารถถอดได้อีกนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆน้ำออกมาเลย นะครับพอดีช่างประปาฉบับบ้านๆไปล้างเมื่อสักครู่นี้นะครับก็ นี่นะครับสามารถแยกออกมาได้อันนี้เป็นลูกถ้วยนะครับเป็นลูกถ้วยนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นหน้าจอหลักนะครับเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่า มันไม่เหมือนเจ้าซันว่าเลยนะครับ นี่นะครับดูชุดเฟืองนะครับชุดเฟืองนี่นะครับที่เราเห็นนะครับมีอยู่แค่สี่ตัวเองนะครับชุดเฟือง ต่างกับเจ้าซันว่านะครับเจ้าซันว่านี่เฟืองเต็มนี่เลยนะครับ มีเฟืองอยู่ประมาณเจ้าซันว่ามีประมาณแปดตัวนะครับก็จะขบกันอยู่ด้านในเนี่ยเต็มเลยนะครับแต่ว่าเจ้า DUSS นี่นะครับ จะมีเฟืองอยู่แค่สี่ตัวนะครับนี่นะครับ มีเฟืองอยู่แค่สี่ตัวเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นชุดด้านล่างนะครับชุดด้านล่างก็สามารถเอาออกได้นะครับ นี่นะครับออกมาแล้ว นี่นะครับ ด้านล่างนะครับก็จะมีโอลิงอีกหนึ่งวงนะครับอันนี้ก็เป็นน้ำเข้านะครับน้ำออกก็จะไม่มีอะไรแล้วนะครับอันนี้เป็นโครงพลาสติกนะครับ เอ บี เอส เลยนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าหนานะครับหนาแล้วแข็งมากเลยนะครับ นี่นะครับอันนี้จะเป็นชุดใบพัดนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆเป็นชุดใบพัดนะครับ นี่ครับส่วนประกอบก็จะมีอยู่เท่านี้นะครับเจ้า มิเตอร์วัดน้ำนะครับ DUSS นะครับจะมีส่วนประกอบอยู่เท่านี้นะครับ เดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับจะทำการเจาะลึกให้เพื่อนๆชมนะครับว่า แล้วเจ้ามิเตอร์วัดน้ำ DUSS มันดียังไงครับ เพื่อนๆบางคนที่มีความรู้นะครับก็จะเห็นแล้วนะครับว่ามันดียังไงนะครับ มันต่างจากเจ้าซันว่ายังไงนะครับ ลักษณะของการทำงานนะครับ มิเตอร์วัดน้ำ DUSS นะครับช่างประปาฉบับบ้านๆจะบอกเพื่อนๆว่ามันเป็นมิเตอร์วัดน้ำสองชั้นนะครับ มันพิเศษตรงมันเป็นสองชั้นเพื่อนๆว่ามันเป็นสองชั้นยังไงนะครับก็คือนะครับชั้นแรกนะครับ ก็จะเป็นห้องนะครับ นี่นะครับห้องมันจะเป็นห้องนะครับเอาง่ายๆเลยนะครับก็จะเป็นห้องตัวนี้นะครับจะเป็นห้องสำหรับตวงวัดน้ำนะครับ น้ำประปานะครับเวลาไหลเข้ามานะครับก็จะไหลเข้าทางรูนี้นะครับ แล้วก็จะออกทางรูนี้นะครับ โดยจะผ่านเจ้าใบพัดนี่นะครับก็จะทำให้ใบพัดหมุนนะครับ โดยจะมีการบังคับทิศทางอยู่นะครับเดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านจะรื้อให้ดูนะครับนี่ครับจะมีลิ่มสลักอยู่นะครับ นี่นะครับ แล้วเราก็จะสามารถแกะเจ้าตัวนี้ออกได้เลยนะครับนี่นะครับ แยกออกมาได้แล้วครับ นี่นะครับเพื่อนๆจะเห็นเลยนะครับลักษณะการทำงานนะครับ น้ำนะครับเวลาเข้าไปนะครับ จะถูกบังคับโดยครีบนี่นะครับครีบของโครงนี่นะครับจะทำให้ใบพัดตัวนี้นะครับหมุนไปในทิศทางนี้นะครับ และน้ำก็จะผ่านออกด้านนี้นะครับนี่นะครับครีบตัวนี้จะบังคับเลยนะครับให้หมุน นี่นะครับน้ำจะหมุนในลักษณะนี้นะครับ นี่อันนี้เป็นใบพัดนะครับก็จะมีเป็นแกนเหล็กนะครับเสียบลงไปนะครับ พิเศษอีกอย่างหนึ่งนะครับใบพัดเจ้าตัวนี้พิเศษยังไงครับนี่นะครับเพื่อนๆจะเห็นสีดำๆนี่นะครับรอบๆนี้เลยนะครับ เจ้าตัวนี้ด้านในเป็นแม่เหล็กนะครับไม่ได้ใช้เฟืองขบแบบเจ้าใบพัดของซันว่าเลยนะครับ นี่นะครับ เป็นแม่เหล็กนะครับ การทำงานโดยแม่เหล็กเพื่อนๆจะสังเกตว่าเอ้าแล้วมันเสียบเข้าไปนะครับตัวนี้ก็เป็นพลาสติก แล้วมันทำให้เฟืองหมุนได้ยังไงครับนี่ครับ เพื่อนๆก็สงสัยกันแล้วว่ามันหมุนได้ยังไงนะครับหลักการทำงานนะครับก็นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ ที่เราไปปั่นในตัวสีดำนี่นะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นแม่เหล็กเหมือนกันนะครับ มันจะถูกเหนี่ยวนำนะครับผ่านเจ้า นี่นะครับลูกถ้วยตัวนี้นะครับของใบนะครับจะแหย่เข้าไปในด้านนี้นะครับ แล้วก็จะไปเหนี่ยวนำผ่าน ตรงนี้นะครับก็จะทำให้ เจ้าตัวนี้นะครับหมุนตามนะครับ หมุนตามแรงเหนี่ยวนำนะครับของแม่เหล็กที่ผ่านมาจากใบพัดนี่นะครับ หลักง่ายๆก็คือนะครับน้ำนะครับ จะอยู่แค่ชุดนี้ครับ จะไม่สามารถเข้าไปในชุดหน้าจอนี้เลยนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆจะเห็นว่ามิเตอร์วัดน้ำตัวนี้นะครับใช้มาค่อนข้างนานแล้วนะครับ แต่ไม่มีน้ำเข้าเลยนะครับเฟืองสะอาดมากเลยนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้เป็นหลักการทำงานของมิเตอร์มาตรวัดน้ำสองชั้นนะครับ นี่นะครับ มันจะดีมากเลยนะครับมาตรวัดน้ำสองชั้นนี่นะครับ แล้วก็มันจะมีโอริงซีลไว้ตลอดนะครับน้ำนะครับ เข้าได้อย่างมากสุดก็แค่นี้นะครับนี่นะครับ เข้ามาลูกถ้วยถึงจะหลุดลูกถ้วยมาก็จะอยู่ได้แค่ลูกยางนี้นะครับจะไม่สามารถเข้าไปในหน้าจอได้เลยนะครับ มันจะทำให้หน้าจอของมิเตอร์วัดน้ำชนิดนี้นะครับใสตลอดเลยนะครับ แล้วก็ปัญหาเรื่องเฟืองหักเฟืองล้มนะครับเหมือนเจ้ามิเตอร์ซันว่านะครับก็จะไม่มีเลยนะครับ นี่นะครับ ก็ เป็นมิเตอร์วัดน้ำชนิดราคาที่ถูกนะครับแต่ทำมาเป็นสองชั้นนะครับ ก็ จะคุณภาพค่อนข้างดีเลยนะครับแต่จะแตกต่างจากมิเตอร์วัดน้ำสองชั้นยี่ห้ออาซาฮีนะครับอาซาฮีตัวสีน้ำเงินนะครับอ่าอันนั้นราคาจะสูงนะครับอยู่ประมาณแปดร้อยกว่าบาท ก็จะเป็นลักษณะสองชั้นแบบนี้นะครับแต่ว่า ลูกถ้วยตัวนี้นะครับ จะถูกอัดซีลลงไปในนี้เลยนะครับ เป็นเหล็กนะครับอัดลงไปในนี้เลยนะครับน้ำก็จะไม่เข้านะครับแล้วก็จะไม่ได้ใช้ลูกยางรองแบบนี้นะครับก็จะมีอายุการใช้งานที่ทนทานกว่านะครับแต่ราคาก็ ต่างกว่ากันเป็นเท่าเลยนะครับ ก็ถือว่า มาตรวัดน้ำยี่ห้อ DUSS นี่ ดีนะครับช่างประปาฉบับบ้านๆแนะนำให้เพื่อนๆใช้เลยนะครับยี่ห้อนี้ ค่อนข้างดีนะครับเดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับไม่แนะนำให้เพื่อนๆทำการรื้อนะครับเจ้ามิเตอร์วัดน้ำนี่นะครับเพราะว่าถ้าอายุการใช้งานใช้ไปนานๆนะครับพวกลูกยางต่างๆนะครับลูกยางในนี้จะมีทั้งสามลูกนะครับสามวงนะครับ ก็จะทำให้น้ำรั่วนะครับ เพราะว่าลูกยางจะหมดอายุการใช้งานนะครับ มิเตอร์มาตรวัดน้ำนี้นะครับเท่าที่เราเห็นนะครับก็คือ ที่มันจะเสียนะครับก็คือ ชุดแม่เหล็กสกปรกนะครับ ชุดแม่เหล็กสกปรกนะครับมีน้ำที่มีตะกอนมีอะไรเข้าไปอัดนะครับตรงชุดแม่เหล็กนะครับ ก็วิธีแก้ง่ายๆนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับ ใช้น้ำแรงดันสูงนะครับฉีดเข้าไปบริเวณด้านนี้เนี่ยนะครับหรือไม่ก็ให้เพื่อนๆนะครับใช้น้ำยาล้างห้องน้ำนะครับผสมน้ำเปล่านะครับใส่เข้าไปนะครับแล้วก็เขย่าเขย่าเขย่านะครับ มันก็จะสามารถทำความสะอาดตรงชุดแม่เหล็กได้นะครับ แล้วก็จะสามารถกลับมาใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับเพราะว่าลักษณะของการประกบของเจ้าตัวเกลียวตัวนี้นะครับกับฝาทองเหลืองนะครับจะค่อนข้างแน่นนะครับเวลาถอดนะครับก็จะถอดยากนะครับจะต่างจากเจ้าซันว่านะครับซึ่งเป็นทองเหลืองด้วยกันนะครับเวลาถอดจะถอดง่ายนะครับ นี่นะครับ ก็วันนี้ช่างประปาฉบับบ้านๆก็มารีวิว เจ้ามิเตอร์วัดน้ำนะครับยี่ห้อ DUSS ให้เพื่อนๆชมนะครับ ถึงคุณสมบัติมันนะครับแล้วก็ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการผลิตนะครับที่อยู่ด้านในนะครับว่ามันดียังไงนะครับ ในราคาสามร้อยนะครับสองร้อยถึงสามร้อยบาทแต่เพื่อนๆจะได้มิเตอร์วัดน้ำสองชั้นเลยนะครับ ซึ่งเหมาะกับการใช้นะครับสำหรับน้ำประปานะครับทั้งสะอาดและไม่สะอาดนะครับก็ จะมีอายุการใช้งานที่คงทนนะครับเพราะว่าน้ำนะครับจะไม่เข้าไปบริเวณชุดหน้าจอนะครับ แล้วก็เราจะสามารถตรวจสอบน้ำรั่วได้ง่ายนะครับถ้าน้ำรั่วนะครับตัวนี้ก็จะหมุนนะครับปิดก๊อกให้หมดนะครับตัวนี้จะต้องหยุดสนิทนะครับ หน้าจอก็จะใสแบบนี้ตลอดการใช้งานนะครับจะต่างกับ เจ้าตัวนี้ครับ เจ้าซันว่านะครับเพื่อนๆจะเห็นนี่ครับมีผ่านการใช้งานมานานนะครับก็เอามาให้เพื่อนๆชมนะครับว่า หลังจากผ่านการใช้งานจริงมันเป็นยังไงครับอันนี้เป็นทองเหลืองทั้งหมดเลยครับตามที่เราเคยแกะ นี่นะครับ หน้าจอจะมัวครับจะเช็คน้ำรั่วไม่ได้แล้วครับแล้วก็ตัวปั่นสามตัวนี้ก็จะมองไม่เห็นเลยนะครับ พอใช้ไปนานๆนะครับเพราะว่าน้ำเนี่ยนะครับจะเข้าไปในชุดหน้าจอนี้ทั้งหมดเลยนะครับจะทำให้หน้าจอเนี่ยมัวไปหมดเลยนะครับ แล้วเราจะเช็คอะไรไม่ได้เลยนะครับแล้วก็ ปัญหาของมันก็คือชุดเฟืองนะครับเปราะนะครับหักง่ายมากเลยนะครับเนื่องจากน้ำนะครับสามารถเข้าไปในชุดเฟืองได้ทั้งชุดเลยนะครับ ก็จะทำให้เฟืองนะครับขบกันนะครับเวลามีตะกอนมีอะไรนะครับก็จะทำให้เฟืองหักนะครับ ต่างกับเจ้าตัวดัสนี่นะครับ ซึ่งน้ำไม่สามารถเข้าชุดเฟืองได้เลยนะครับนี่ครับเพื่อนๆจะเห็นเลยนะครับน้ำจะอยู่แค่นี้จริงๆนะครับ ชุดเฟืองเนี่ยนะครับจะใสสะอาดตลอดเลยนะครับอายุการใช้งานนะครับจนกว่าโอริงหรือลูกยางจะรั่วนะครับน้ำถึงจะเข้าไปได้นะครับแต่ก็คงจะนานนะครับ สำหรับช่างประปาฉบับบ้านๆวันนี้นะครับ ก็ต้อง ลาเพื่อนๆไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็จากช่างประปาฉบับบ้านๆมีสาระอะไรดีๆนะครับ เกี่ยวกับอุปกรณ์ประปางานซ่อมบำรุงงานติดตั้งนะครับ ก็จะได้นำมาให้เพื่อนๆรับชมนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ หรือว่าจะกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ได้นำคลิปดีๆ และสาระดีๆนะครับ มาให้เพื่อนๆได้รับชมสำหรับวันนี้ช่างประปาฉบับบ้านๆก็ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ